สบายดีทุกคน มากินซอยจุ๊นำกัน มื้อนี้มาบุญบ้านของพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะ อยู่บ้านหาดทรายสูง เมืองไชยบุรี แขวงสะหวันนะเขต ได้เมนูซอยจุ๊มาเป็นของแกล้ม กินอยู่ในวงเหล้าเนาะ คนก็จะเป็นสนละวนแหน่จักหน่อย กับบรรยากาศฝนตกรินเมิดมื้อมื้อนี้นะ มาบุญบั้งไฟ แจ่วกับขมอำลำ ได้บีสดๆ ซี้นเนื้อสันอย่างดี นุ่มละมุนเลย มาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง ฝนตกรินมันเหมาะแก่การกินเบียร์เนาะ ได้ของแกล้มอีกอย่างดี คักขนาดเลย เข้ากันคัก เอา แก้คาวอีกจักบาดหนึ่งก่อน